ผู้คนในเมืองนี้ยังคงขุดอุโมงค์ทุกวัน ยิ่งอุโมงค์ใหญ่เท่าไหร่ ขนาดเมืองของพวกเขาก็จะยิ่งมีขนาดใหญ่ขึ้นเท่านั้น ดังนั้นพวกเขาจึงไม่เคยเห็นดวงอาทิตย์เลย วันหนึ่งเด็กชายคนหนึ่งพบสว่านเรืองแสง เขาจึงรีบกลับไปที่เมืองด้วยความตื่นเต้น เพื่อแบ่งปันสิ่งที่เก็บได้ แม้ผู้หญิงในเมืองเห็นว่าเขาตัวสกปรก และไม่แม้แต่จะสนใจเขา ทว่ายังมีชายคนหนึ่งที่สนิทกับเขามาก นั่นคือลูกพี่ของเขา ลูกพี่อยากเห็นโลกภายนอกมาโดยตลอด และยังได้ชักชวนเพื่อนๆให้ออกไปข้างนอกด้วย ในวันนั้นเองพวกเขาขึ้นฝูงหมูตุ่นแล้วให้มันต่อตัวกันทีละตัว เพื่อทะยานพุ่งขึ้นไปบนเพดานของเมืองใต้ดิน อย่างไรก็ตาม หัวหน้าหมู่บ้านเข้ามาห้าม และใช้อาวุธจัดการพวกเขาตกลงมา แผนการจึงล้มเหลว วันต่อมาขณะที่เด็กชายยังคงขุดอุโมงค์ต่อไป เขาก็ขุดพบสิ่งแปลกๆอีกครั้ง สิ่งนั้นทำปฏิกิริยากับสว่านที่เก็บได้ แล้วมันก็เรืองแสงขึ้นมา เด็กชายรีบขุดดินไปหาลูกพี่ของเขาทันที เขาอยากแบ่งปันการค้นพบนี้กับลูกพี่ของเขา เมื่อเห็นเด็กชายลูกพี่ก็รู้สึกตื่นเต้น เขาหลุดออกจากพันธนาการและเดินตามเด็กชายไป แต่ระหว่างทางหัวหน้าหมู่บ้านก็พบพวกเขา ในขณะที่หัวหน้าหมู่บ้านกำลังจะสั่งสอนพวกเขา ทันใดนั้นเพดานของเมืองก็ถล่มลงมาอย่างกระทันหัน แสงอาทิตย์สาดส่องลงมา ลูกพี่คิดว่ามันคือปาฏิหาริย์ แต่ทันใดนั้นก็มีสัตว์ประหลาดขนาดยักษ์ปรากฏตัวขึ้นตรงหน้า มันตกลงมาจากด้านบนและกำลังจะโจมตีพวกเขา เด็กชายหวาดกลัวมาก อย่างไรก็ตามเมื่อลูกพี่กำลังจะตกอยู่ในอันตราย สว่านที่หน้าอกของเด็กชายก็เชื่อมต่อกับหุ่นยนต์สีแดงที่เขาขุดเจอ มันระเบิดพลังอันมหาศาล กระโดดทะลุสัตว์ประหลาดจนทะลุขึ้นสู่พื้นดิน นี่เป็นครั้งแรกที่พวกเขาได้เห็นโลกภายนอก ในตอนนั้นเอง
การผจญภัยของพวกเขาก็เริ่มต้นขึ้น